MachuPicchu นครลึกลับของอินคา ใครคือผู้สร้างที่แท้จริง บนยอดเขาสูงเสียดฟ้าแห่งเทือกเขาแอนดีส นครศักดิ์สิทธิ์ที่โลกรู้จักในชื่อ MachuPicchu ซ่อนเร้นความจริงที่ซับซ้อนกว่าเรื่องเล่าขานที่เราคุ้นเคย หลายคนเชื่อว่านี่คือนครที่สาบสูญถูกค้นพบโดยฮีรัมบิงแฮมในปี 1911 แต่แท้จริงแล้ว ชาวท้องถิ่นที่อาศัยอยู่บริเวณหุบเขาอุรุบัมบา รู้จักและใช้เส้นทางสู่ MachuPicchu มานานแล้ว ก่อนที่สายตาของโลกตะวันตกจะจ้องมองมาที่นี่เสียอีก หลักฐานทางโบราณคดีชี้ชัดว่า MachuPicchu ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 โดยจักรพรรดิปาชากุติ ผู้ปกครองอาณาจักรอินคาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันยังคงเป็นที่ถกเถียง นักประวัติศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่านี่คือพระราชวังฤดูร้อนสำหรับชนชั้นสูง บางคนเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ป้อมปราการลับที่ใช้ป้องกันภัย การก่อสร้างที่ประณีตสะท้อนถึงภูมิปัญญาทางวิศวกรรมและดาราศาสตร์ของชาวอินคาได้อย่างไร้ที่ติ ลองจินตนาการถึงเสียงของสายลมที่พัดผ่านระเบียงหิน เสียงกระซิบของคนงานอินคาที่กำลังเรียงหินแต่ละก้อนอย่างประณีต จนมีผู้กล่าวว่า พวกเขาไม่ได้เพียงแค่สร้างอาคาร แต่กำลังสร้างจักรวาลจำลองขึ้นมา ที่น่าแปลกคือ MachuPicchu กลับถูกทิ้งร้างก่อนที่ชาวสเปนจะมาถึงในภูมิภาคนี้เสียอีก สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะโรคระบาด หรือความขัดแย้งภายในอาณาจักรที่ทำให้เมืองสำคัญแห่งนี้ถูกละทิ้งไปอย่างเงียบงัน ดังนั้นเมื่อเรายืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังอันยิ่งใหญ่แห่งนี้คำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่ใครคือผู้สร้าง หรือทำไมถึงถูกทิ้งร้าง แต่คืออารยธรรมที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดเช่นนี้ สอนอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความเปราะบางของอำนาจ และความยั่งยืนของสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา